สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้พี่จะมา ให้ทุกคนดูว่าเราเล่นกันอยู่ที่เวอร์ชั่น หนึ่งจุดเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ นะ เออแต่มันมีอัปเดตมาเรื่อยๆอะแต่เวอร์ชันมันเป็น หนึ่งจุดเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ เหมือนเดิม ดูหน้าตามันเปลี่ยนไปนะครับ ทีนี้มีสิ่งที่น้องถามพี่ว่า พี่บอกว่าเวลาสร้าง world อะให้พี่ เอ่อให้ตั้งค่าให้มันแร่เยอะๆใช่ไหมที่พี่บอกนะครับ เออน้องเขาก็ไปลองไปทำมันไม่ได้ เดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันได้จริงหรือเปล่านะครับ วิธีการคือเราสามารถตั้งค่า map ได้โดยการเลือกเป็นโหมด Survival แล้วเลือกเป็นโหมด Advanced นะครับ ถ้าเราเปลี่ยน Terrain ให้เป็น Custom แล้วมันจะเข้าไป Setting ตรงนี้ได้นะครับ เออเนี่ยเห็นไหมมันจะเข้าไป Setting ตรงนี้ได้ หรือจริงๆแล้วเราจะทำในโหมด Dev ก็ได้ เดี๋ยวพี่จะทำในโหมด Dev นะครับ เพราะว่าเออเราจะได้ขุดแร่ง่ายนะครับ เออจะได้ขุดแร่ง่าย จะได้ดูว่ามันตั้งค่าแล้วมันได้จริงหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นพี่ก็ตั้งไปที่โหมด Custom ใช่ไหม แล้วพี่ก็ไปที่ Dev Mode นะครับ อ่ะตัวนี้ก็จะเป็นตัวกำหนดนะครับว่าเอ่อทะเลทรายนะครับ แต่ละ terrain มันจะอยู่ที่ระดับความสูงเท่าไหร่นะครับ อย่างนี้ก็บอกว่า หกสิบเจ็ด สูงสุดคือ เจ็ดสิบ อะไรแบบนี้ใช่ไหมทะเลทรายก็จะมีแต่ทรายอะไรแบบนี้นะครับ เออมันจะมี dune ด้วยนะ เออ มีเขตที่เป็น dune ด้วย dune นี่จะมีความแบบสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ เออ ถึง แปดสิบเอ็ด นะครับ หกสิบเก้า ถึง แปดสิบเอ็ด ก็คล้ายๆกับเป็นภูเขาทรายอะไรอย่างนี้นะครับ หรือไปที่ฝั่งของ grassland นะครับ เออเดี๋ยวให้ดู grassland ก่อน grassland เขาก็จะมีแบบอ่ะกลายเป็นน้ำแข็งเป็น ice field แบบนี้ได้ด้วยนะครับ หรือว่าเป็น grassland แบบโหมด red soil นะครับ เห็นไหมเออ หรือว่าเป็นเป็นเกาะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเกาะ เกาะแดงนะครับ เกาะแดง อ่าแม้เราก็ตั้งได้นะครับว่าจะให้มันมีดินลึกนะครับ เท่าไหร่นะครับ ปกติมันจะ default อยู่ที่สาม grid นะครับ แล้วก็ความสูงก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบห้าถึงหกสิบเก้า อ่าอันนี้ก็เป็นตัวของ terrain นะ default นะครับ อ่ะ มาดูตรง surface นะครับ surface อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าสังเกตว่าหญ้ามันจะเต็มเลยเห็นไหมทุกคน เออมีการสร้างหญ้าให้เต็มเลยนะครับ แล้วก็เออจะมีหน่อด้วยนะ หน่อนี่ก็จะเยอะนะครับ มีดอกไม้มีมีข้าวโพดหน่อย สมมุติพี่ตั้งค่าให้ข้าวโพดเต็มนะครับ เออมาดูกันว่าข้าวโพดมันจะเต็มจริงไหมนะครับ อันไหนเราไม่เอาเราสามารถลบออกได้นะครับ หรือเราจะเพิ่มได้นะครับ เพิ่มให้มันมีอย่างอื่นเพิ่มขึ้นมาได้ อ่า อย่างสมมติพี่อยากจะให้ grassland มีต้นกระบองเพชรพี่ก็เลือกต้นกระบองเพชรด้วยนะครับ เออ ให้มีนิดหน่อยปานกลางอย่างนี้ก็ได้นะครับ ให้ดูตัวอย่างนะ เออ นี่คือทุ่งหญ้านะครับ หรือเราจะไปที่ทะเลทราย เห็นไหมมันก็จะมีปรับค่านะครับเนี่ย หรือในโหมดป่านะครับ หรือว่าที่น้ำแข็งนะครับ น้ำแข็งก็มีแต่หญ้าเห็นไหมอันนี้เราสามารถเพิ่มหรือลดได้นะครับเนี่ย เราจะเพิ่มน้ำแข็งให้มีอย่างอื่นก็ได้นะครับ อ่ะเสร็จแล้วตรงสัตว์นะครับ ตรงสัตว์ ใน grassland มันก็จะมีไก่เยอะๆหน่อยนะครับ แล้วก็มีตัวของแรดเนาะเออพี่จะเพิ่มไก่เยอะๆแล้วกันทุกคน นี่เห็นไหมเราก็กดเพิ่มตรงนี้นะพี่คลิกที่ไก่เลยพี่กดบวกมันก็จะเพิ่มขึ้น ถ้าพี่กดลบมันก็จะลดลงเห็นไหมทุกคนเออพี่ก็กดเพิ่มไป หรือพี่อยากจะให้มีหมีขาวในในทุ่งหญ้าได้ด้วย พี่ก็กดเพิ่มไปได้นะครับ เนี่ยเออมันก็จะมีหมีขาวโผล่ออกมานะครับ แต่ว่าถ้ามัน มันเกิน limit มันจะมีบางอย่างหายไปเห็นไหมอ่าอันนี้ก็คือพวกสัตว์นะครับ หรือจะเป็นพวกสัตว์หายากนะครับ พี่จะเพิ่มแพนด้าเข้าไปในทุ่งหญ้าด้วยก็ได้นะครับนี่พี่ก็เพิ่มเข้าไปอย่างนี้ได้นะครับเออมันก็จะมีทั้งพวกสัตว์ มีทั้งหมีขาว มีทั้งหมีแพนด้าเลย เออ แล้วก็ให้มีหิ่งห้อยนะครับ เยอะๆนะครับ ส่วน monster เนี่ย อันไหนเราไม่ชอบเราจะเอาออกก็ได้นะครับ ในหมวดทุ่งหญ้านี่เออสังเกตว่ามันจะมีที่ที่เป็นรูปดังโง่อันนี้อันนี้ไม่รู้ว่าตัวมันยังไงหน้าตายังไงพี่อาจจะแบบไล่กดลบออกนะครับ อาจจะเป็นตัวปลาหอกหรือเปล่าสงสัย อ๋อ หรือว่าเป็นไอ้ผีน้อยแน่เลย เออ พี่ไม่ชอบผีน้อย พี่เอาผีน้อยลดลงนะครับ ลบผีน้อยออกนะครับ เสร็จแล้วก็ไอตัวปลาหอกก็ออกด้วยก็ได้นะครับ นี่เห็นไหมอืม ให้มันเหลือแต่หมูป่าไข่ระเบิดเราไม่เอาเราก็กดลบลบลบนะครับ อันนี้เฉพาะ grassland นะ แล้วมันมีอันอื่นนะครับ เห็นไหมมันมีอันอื่นนะ เออ มันมีแต่ละ terrain อย่างอื่นนะครับ เราก็ไปเซตตามที่เราต้องการได้ อ่ะ ทีนี้เรามาดูแร่ปัญหาของเราคือแร่ทุกคน แร่เหล็กมันมีน้อยนะครับ เออ มันมีน้อย พี่อยากให้มันมีเยอะๆนะครับ Mineral Generate High คือระดับความสูงที่มันจะเกิดขึ้นได้นะครับ อันนี้ก็คือระดับความสูงตั้งแต่ศูนย์ถึงสามสิบเอ็ดเห็นไหม ถ้าเป็นเหล็กเห็นไหมก็ศูนย์ถึงสามสิบแสดงว่าการจะขุดเหล็กเจอเราต้องขุดลึกไปที่ระดับความลึกสามสิบก่อนนะครับ เออ แต่พี่อยากให้มันมันเจอได้ตั้งแต่สูงๆเลยนะครับ พี่ก็ขยับขึ้นไป เออ ตั้งแต่ศูนย์ถึงร้อยยี่สิบเอ็ดได้เลยนะครับ ภูเขาสูงก็หาหาเหล็กได้อะไรอย่างเงี้ย เออ นี่ก็คือ การปรับระดับนะครับ สังเกตเนี่ยเห็นไหมมันมีตั้งค่านะครับเนี่ย ถ้าเป็นอย่าง celestium มันคือร้อยยี่สิบเจ็ดถึงร้อยยี่สิบเจ็ดเนาะ มันตั้งแบบนี้เหรอเนี่ย อ่า ถ้าเป็นหินเป็นดินเป็นทรายก็ตั้งแต่ศูนย์ถึงร้อยยี่สิบเจ็ดอยู่แล้วนะครับ อัมพันธ์ตั้งแต่ศูนย์ถึงสี่สิบเอ็ด ตัวของ coal นะครับ coal จะเป็นหกสิบถึงแปดสิบเอ็ดนะ เออ ดูดูจากการตั้งค่าตรงนี้ดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ เพราะว่าพอเล่นจริงแล้วมันไม่ค่อยตามนี้นะครับ เห็นไหมสังเกตว่าฟาโมเนี่ยเขาตั้งไว้ร้อยยี่สิบเจ็ดถึงร้อยยี่สิบเจ็ดหรือแม้แต่ทางสเตนเองก็เหมือนกันครับ เขาตั้งไว้ที่ร้อยยี่สิบเจ็ดถึงร้อยยี่สิบเจ็ดอันนี้น่าจะเป็นแบบ ด้วยความที่มันอยู่ในนรกเนาะ อ่ะพี่ลองขยายดูนะ ลองให้แบบทางสเตนแบบเจอตั้งแต่ศูนย์ถึงร้อยยี่สิบเจ็ดดู ว่ามันจะเจอได้ทุกที่ไหม เสร็จแล้วเหล็กนะครับทุกคนครับ เรากดเข้าไปในปุ่ม Advanced เนี่ยมันก็จะบอกด้วยว่าเวลาที่เราเจอสายแร่ทุกคน กองหนึ่งเนี่ยให้มันมีทั้งหมดคือกี่ก้อนติดกันนะครับเออพี่จะให้แบบเวลามันเจอสายแร่ให้มันเจอแบบก้อนใหญ่ๆเลยเออถ้ามันเจอก้อนหนึ่งให้มันแบบเจอทั้งยี่สิบก้อนติดกันเลยนะครับยี่สิบก้อนเลยแล้วก็ให้มันเจอเหล็กง่ายๆด้วย พี่เพิ่มเข้าไปที่ความ ความหนาแน่นที่สิบเจ็ดนะครับเออความหนาแน่นที่สิบเจ็ดอ่ะแบบนี้แล้วกันทุกคน พี่ก็กด save แล้วก็กดสตาร์ทดูดูว่าที่พี่ตั้งค่าไว้มันจะเป็นตามนั้นจริงหรือเปล่านะครับพี่เกิดมาที่ map หิมะนะครับหิมะที่มีหญ้านะครับแต่ว่าปกคลุมเป็นดินนะครับ นี่มันรวนแล้วล่ะอันนี้คือมันแบบเหมือนจะเป็นทุ่งหญ้าผสมหิมะเออ ไม่มีหิมะแต่ว่าเป็นพื้นดินแบบไม่มีหิมะทุกคน เออแต่พอตั้งค่าแล้ว map มัน generate ออกมามันก็เออเอออยู่นะ พี่มีความรู้สึกมันเออเอออยู่นะนี่คือเป็น map ฤดูหนาวนะครับแต่ว่ามันไม่มีหิมะตกลงมาเลยแม้แต่ แม้แต่นิดเดียวอ่ะ <laughs> มันลืม gen หิมะให้พี่อ่ะ อ่ะพี่ก็จะเดินข้าม map หิมะมานะครับเออแล้วก็มาเจอเขาเรียกว่า Terrestrial Grassland นะครับหรือว่าทุ่งหญ้าของพี่นี่แหละพี่ว่ามันมันน่าจะใส่ใส่รหัสอะไรผิดแน่เลยทุกคนเพราะว่าต้นไม้มันเยอะกว่าปกติครับเนี่ยดูดิโอ้แล้วมันมันมีแบบ generate map ออกมาแหว่งแหว่งอย่างนี้ด้วย เออสังเกตว่าไม่มีเหล็กเลยนะไม่มีเหล็กเลย นี่นะครับนี่คือสายแร่นะครับนี่คือสายแร่นี่นะครับพี่เจอสายแร่ที่เป็นสายแร่แบบเหล็กนะทุกคนนะแต่ว่าเราตั้งค่าไว้ว่าให้เหล็กเนี่ยมันมีกองละยี่สิบแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีเหล็กกองละยี่สิบเหมือนที่เราตั้งค่าไว้เลยนะครับอืมที่จะขุดมันทีเดียวให้แบบ ทะลุทะลวงไปข้างล่างเลยนะ นี่นะครับป่าก็ไฟไหม้ไปเออสังเกตว่า ไม่มีเหล็กไม่มีเลยนะครับเออมีแบบอย่างเงี้ยมีกองละหนึ่ง อืมแต่ไอ้ที่เราปรับว่าเป็นระดับความสูงตั้งแต่ตั้งแต่ศูนย์ถึงหกสิบอันนี้น่าจะมีผลนะครับเพราะว่ามันเริ่มโผล่มาแต่บังเอิญว่ามันโผล่มามันมีแค่กองละหนึ่งเอง เห็นไหม กองละหนึ่งนะครับพี่ว่าไอ้ต้นไม้เนี่ยมันเยอะเกินอืมต้นไม้มันเยอะเกินเออสังเกตครับจริงๆแล้วเราตั้งค่าว่าให้ข้าวโพดมันเยอะแต่ว่าผลที่ได้คือกลายเป็นว่าต้นไม้ เออต้นไม้มันเยอะเกินแม้แต่ไอ้บล็อกลอยฟ้าที่มันลอยอยู่แค่บล็อกเดียวก็มีต้นไม้ขึ้นเห็นไหมทุกคน เออมันกลายเป็นว่าแบบเนี่ยความหนาแน่นของต้นไม้มันเยอะมากนะครับอย่างอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยเป็นทุ่งหญ้าแน่ๆนะครับอันเนี้ยเป็นทุ่งหญ้าแน่ๆแต่ว่าสังเกตดูนะครับเห็นไหมเราก็ไม่สามารถที่จะมีข้าวโพดเยอะได้นะครับแล้วก็ตัวของหญ้าเนี่ยเยอะจริงก็จริงครับแต่ว่าพวกหมีแพนด้าพวกอะไรที่เราตั้งค่าไว้ ก็ไม่เห็นจะมีนะ เออหมีแพนด้าหมีขาวนะครับ ที่เราตั้งค่าไว้ว่าให้มันมาเกิดที่นี่นะครับ ก็ไม่ยักก็มีนะทุกคนนะ สรุปแล้วคือมันมันไม่ได้ทำงานได้ดีเหมือนที่เราตั้งค่าไว้นะ มันไม่ได้เป็นเหมือนกับที่เราอยากให้เป็นเลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะขุดแร่ให้ดูอีกรอบหนึ่งทุกคน ก็จะมีแค่ก้อนเดียวต่อกองอยู่ดีครับเนี่ย มันจะมีเหล็กเหล็กมันจะอยู่อีกแยะ ติดกันแค่สองก้อน เออ มันน้อย น้อยจัดๆนะครับทุกคนครับ มันน้อยจัดๆ ตรงนี้เป็นเป็น dungeon เป็นอะไรของเขาก็ไม่รู้ เออ เป็นห้องหนังสือนะครับ เนี่ยแม้แบบลึกๆหน่อยถึงจะเริ่มมีเยอะขึ้นนะครับ เออ ซึ่งแบบลึกมากเลยยี่สิบสี่อ่ะ ยี่สิบสี่ถึงจะแบบจะเจอเหล็กนะครับ แล้วก็พอเจอแล้วก็มีแค่นี้เองเนี่ย ทุกคนดูนะว่าถ้าเราเล่นเอาชีวิตรอดอ่ะ เราขุดลึกขนาดนี้เราขุดเป็น โอ้โหแบบโถงใหญ่ขนาดนี้เรายังมีเหล็กแค่นี้เองอ่ะ เออ มันน้อยมาก มันให้เหล็กเราน้อยมากนะครับ เห็นไหมนี่สายแร่ความสูงที่สามสิบนะครับ มันก็ไม่มีเหล็กเลยนะครับ เออ ไม่มีเหล็กเลย ทั้งๆที่เราตั้งค่าว่าให้เหล็กมันเจอได้ในทุกทุกสายแร่แล้ว อันนี้พี่ลงมาที่สายแร่แบบลึกๆนะครับ สายแร่ที่แบบความลึกเจ็ด เออ เราเจอเหล็กนะครับ แต่มันก็ยังคงเป็นเหล็กที่แบบ มีอยู่แค่สองก้อนติดกันเท่านั้นเองนะ เนี่ยเห็นไหม เท่ากับว่าที่เราตั้งค่าไปนะครับ ในโหมดตั้งค่า seed code อะ เหมือนมันไม่ทำงานหรือมันทำงานมันก็ทำงานแบบเพี้ยนๆอะเพราะฉะนั้นพี่สรุปให้เลยนะครับ ไอ้ตรงตั้งค่าทรัพยากรในการสร้าง generate seed อะไรพวกนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับ เนี่ยตั้งค่าไว้เห็นไหมพี่ศูนย์ถึงร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับเนี่ย เออใน Advanced ก็ตั้งไว้แบบโอ้โหยี่สิบเลยนะครับ หรือพี่จะใส่ replace block เข้าไป สมมุติพี่ใส่ replace block เข้าไปให้มันเป็นบล็อกไฟอย่างนี้แล้วกันนะครับทุกคนครับ อันนี้นะ จะได้รู้เลยว่ามัน generate ถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง ถ้าพี่ใส่เป็นบล็อกไฟเข้าไป สังเกตว่าที่พี่ตั้งค่าไว้ว่าให้ replace block มันกลายเป็น เป็นบล็อกไฟนะครับ เออ แต่ว่าพอเรามาขุดดูมันก็ไม่มีครับ มันก็ไม่มี ไม่มีบล็อกไฟอะไรโผล่มาตามที่เราตั้งค่าเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปได้เลยว่าตัวของระบบควบคุม seed code ในการ generate seed อ่ะ เออ มันใช้ไม่ได้นะครับ มันใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำแนะนำของเราก็คือเวลาเราเล่นแล้วเรารู้สึกว่าไอ้ map มันขาดนั่นขาดนี่ขาดอะไรไปให้เสกเอาเลยนั่นแหละนะครับทำ plugin pack มาเสกเอาเลยนะครับ เออ ไม่ว่าจะเป็นเหล็กหรืออะไรก็ตามมันขาดจริง ๆ ก็เสกไปเลยครับ เพราะว่ามันไม่มีจริงๆเนี่ยทุกคน ถ้าเรามาขุดเองดูดิ อย่างเงี้ย โอ้โห ขุดความลึกที่ระดับที่แบบสิบนะครับทุกคนครับ ความลึกระดับสิบมีเหล็กอยู่แบบกองละสี่ก้อนอย่างเงี้ย แล้วก็อยู่ห่างกันมากนะครับ กว่าจะเจอแต่ละกองเนี่ย เนี่ยกองนี้มีก้อนเดียวอย่างเงี้ย โอ้อะไรจะขนาดนั้นน่ะ ดูดิ เออ มันหายากนะครับ มันหายากจริงเนี่ย ดูด้วยตาก็รู้เลยว่า มันแทบจะไม่มีเหล็กเลยนะครับ มีแต่โคที่เยอะมากนะครับ ส่วนทองแดงก็โอเค ทองแดงนี่ยังเจอเยอะอยู่นะ เนี่ย ทองแดงในระดับความสูงนี้ยังยังอยู่มีเยอะนะครับ อืม ทั้งๆที่ตัวเหล็กอ่ะ มันก็ใช้เยอะพอๆกับทองแดง มันก็ควรจะมีเท่าๆกัน แต่ว่าดันหวงเหล็กไว้นะครับ เออ ไม่ให้มีนะครับ แล้วสูตรคราฟส่วนใหญ่ดันใช้เหล็กด้วยไง คำแนะนำของเราคือเสกนะครับ ทำ plugin pack แล้วเสกเอาเลยนะครับ เออ ไม่ต้องมาตั้งค่าอะไรใน Terraria Code แล้วครับ เพราะว่าตั้งไปมันก็ไม่มีผลนะครับ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ